จะได้ที่ตรงไหนมันก็ไปริบเอายึดเอาอะนะครับเออ นะครับอยากจะได้ที่ใครมันก็ยึดเอายึดเอานะครับที่ข้างบ้านเป็นที่ของหลวงมันก็เอานะครับไม่เคยถามพ่อผู้ใหญ่บ้านสักคำผู้ใหญ่บ้านคนก่อนนะครับไม่จะสร้างอะไรนะครับมันไม่เคยเปิดปรึกษาหารือกับคนที่เขามีความรู้เห็นไหมล่ะนะครับมันสร้างแต่ปัญหาให้กับสังคม นะครับมันทำให้นะครับ เอฟ ซี ของนะมันนะครับมาทะเลาะกับพวกเราเห็นไหมล่ะนะครับสังคมมันขัดแย้งนะครับสังคมภายนอกก็ขัดแย้งในหมู่บ้านก็ขัดแย้ง นะครับทำไมขัดแย้งเราบอกว่านะครับนะครับบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนได้ติดคุกนะนะครับแต่พวกเขาบอกว่าไม่ติดนะครับเออนะครับดีกว่าเอาไว้เปล่าๆเอาไว้ว่างๆตัวนั้นเอาไว้ทำไมนะครับเห็นไหมล่ะเออที่นิดๆหน่อยๆนะครับมันจะเป็นอะไรไปเห็นไหมล่ะ เห็นไหมพวกเขาก็จะอ้อมันเท่ากับไอ้พวกสายบุญนั่นนะครับมันส่งเสริมให้คนกระทำความผิด นะครับมันยุยงส่งเสริมให้นะครับคนทั้งประเทศเนี่ยกระทำความผิดนะครับแล้วแต่กระทำความผิดแล้วป่าไม้มันจะเหลือล่ะครับต่อไปเนี่ย นะครับเออถ้าผิดแล้วไม่ติดคุกเนี่ยนะครับใครๆก็อยากจะไปบุกรุกอ่ะ นะครับเออนะครับใครๆก็อยากจะไปบุกรุกนะครับเห็นไหมล่ะ เออนั่นแหละครับ <coughs> นะครับคนทำผิดแล้วนะครับยามนะครับไม่ต้องไปให้ไม่ต้องไปลดโทษอะไรให้มันนะครับมันต้องมีแต่จะเพิ่มโทษให้มันนะครับเออเพิ่มโทษให้มัน นะครับ โดนแน่นะครับเนาะโดนแน่นะครับเห็นไหมล่ะ นะไม่ใช่แต่ก็คนทำผิดต่อแผ่นดินบ้านแผ่นดินเมืองเนี่ยนะครับมันไม่ได้ นะครับเออผีป่าผีเขานะครับเออนะครับผีป่าผีเขาเขารู้นะครับ นะครับเขารู้ นะเพราะฉะนั้นนะครับอย่างไอตัวจำเลยเนี่ยครับมันตั้งแต่ที่เราก็ได้รู้ได้เห็นเนี่ยมันสร้างแต่ปัญหานะครับ เห็นไหมเดี๋ยวตัดต้นไม้บ้างนะครับไม่ผิดมันไม่ได้นะครับงั้นเดี๋ยวคนอื่นเขาก็ไปตัดต้นไม้กันเป็นเบื่อนะครับ เออแล้วก็ไม่ติดคุกไง นะครับ นี่แหละครับ เออเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับแต่ไอ้จำเลยมันก็พยายามจะหลอกนะครับเออไปบอก เอฟ ซี มันบอกว่ามันเป็นคนดีของสังคมทำเพื่อสังคมมานานแล้ว นะครับเออ นะครับแต่ เอฟ ซี เขาก็เชื่ออีกนั่นแหละนะครับเออ เออมันบอกว่าเมียมันน่ะนะครับนอกใจมันนะครับเออปันใจให้ชายอื่นนะครับเออนะครับมันถึงมาเอาอีนางเธอคนนี้นะครับ เอฟ ซี มันก็เชื่ออีกนั่นแหละ นะครับเออมันบอกว่ามันสงสารนะครับคนที่ปันใจให้ชายอื่นนี่นะนะครับเออแล้วมันก็เสียค่าปรับเข้าไป สองหมื่น บาทนะครับเพื่อไม่ให้เขาขายหน้าขายตา เอฟ ซี เขาก็เชื่ออีกนั่นแหละนะครับ น่าเห็นไหมล่ะเมื่อก่อนมันมีเงินมีทองที่ไหนมันต้องกู้เงินเข้ามานะครับเอาไปเสียค่าปรับนะครับเออ นะครับ นะแล้วยังใช้ขันห้าไปขอขมาเขาอีกนะครับนะครับแล้วก็เสียค่าปรับเขานะครับ เอฟ ซี ก็เชื่อว่าเป็นคนดีอีกนั่นแหละสายบุญนะครับนะนะครับมันมันมันสายบุญหรือสายบุญนะครับเนาะนะครับสายบุญหรือเปล่านะครับเนาะน่าจะเป็นสายบุญนะครับบุญหัวมาบุญซุกมาอย่างเงี้ยนะครับคนประเภทพวกนี้นะครับอย่าไปให้ความสำคัญหรือนับหน้าถือตานะครับอย่างคนพวกเรานะนะครับอย่าไปคบนะครับคนประเภทพวกนี้นะครับเจอแล้วละเว้นนะครับเห็นไหมนะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้แหละนะครับไอ้ตัวไอ้จำเลยคนนี้แหละนะครับไอ้จำเลยเนี่ยกับที่คดีนะครับที่โดนข้อหานะครับลักพาตัวเด็กเจ้าหน้าที่เขาสร้างนะครับเขาตั้งข้อหาลักพาตัวเด็กนะอุ้มเด็กไปแล้วไปปล่อยนะ นะครับเด็กจนอดน้ำตายอดข้าวตาย นะครับอืมมันเอาไปปล่อยบนเขาเน่ะนะครับแล้วมันก็บอกว่าเมื่อก่อนมันบอกว่าเด็กขึ้นไม่ได้ นะเดี๋ยวนี้มันบอกว่านะครับเด็กหลงทางเดินขึ้นไปได้นะครับค่อยๆลัดเลาะขึ้นไปมันบอกนะครับเออ เออมันบอกนะเด็กขึ้นไปได้นะครับอีอาหิมันก็บอกว่าไอ้ขึ้นได้หลานหนูก็ขึ้นได้นะครับเออนะครับมันบอกว่าขึ้นได้นะมันโกหกปิ้นป้นกันเล่นตัวแหลเนาะไอ้พวกนี้นะครับเออนะครับแล้วเป็นยังไงครับโดนข้อหานะครับ นะเออเขาจะตึงตั้งข้อหาให้เป็นคนร้ายนะครับ อุ้มเด็กลักพาตัวเด็กไปเนี่ยนะครับและมีเจตนานะครับนะครับเหมือนกับเหมือนกับว่าเล็งเห็นผลว่าน้องจะต้องตายเนี่ยนะครับโดนข้อหาฆ่าคนโดยเจตนาอีกนะครับเออมาตราสองแปดแปด นะครับ นะมาตราสองแปดแปดนะครับ ประหารชีวิตนะครับไอ้จำเลยคือที่บ้านกกอกเนี่ย ถอยแม่งเลยนะครับนะลูกมงคลมันไส้นะครับอืม นี่ชอบขี้หน้ามันเลยนะครับ โหดร้ายทารุณนะครับเออเด็กหัวเท่ากำปั้นมันทำ